คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสุมิตร789คลิปนี้เป็นเลข2ตอนนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ก็เข้ามาได้ทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดก่อนที่ให้ไปสูตร ก็มาให้กันใหม่นะครับในงวดนี้ สูตรที่เรานำมาแบ่งปันนะครับก็เข้ามาด้วยกัน5งวดนะครับจากสถิติย้อนหลัง สูตรก็คือหน่วยบนบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวก1บวก1บวก2บวก2บวก1บวก2 5งวดนะครับเข้าได้ ทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่างนะครับก็คือเข้าหมดเลยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับสัก2งวดนะครับสำหรับตัวอย่าง วิธีการคิดนะครับ จากสูตรที่ให้ไปเราจะหาวันที่16 สิงหาคม 2568 ใช้วันที่1 สิงหาคมนะครับเป็นตัวตั้ง วันที่1นะครับ811852เลขท้าย2ตัว50 2บวก2บวก0บวก0บวก0 2บวก2ได้4นะครับ นำ4ไปบวกกับเลขคงที่ 4บวก1คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก2คงที่ได้8 8บวก2คงที่ได้10นะครับก็ใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก2คงที่ได้3 5 6 8 0 1 3ก็ได้เป็น6เลขนี้นะครับ นำทั้ง6เลขนะครับ มาวินกันเป็น2ตัว ไม่รวมเลขเบิ้ลนะครับ เรียงจากน้อยไปมากก็จะได้เป็นชุดนี้ 01 03 05 06 08 13 15 16 18 35 36 38 56 58 แล้วก็68กันเบิ้ลเราจะเอาไว้ข้างล่างนะครับ6ตัวก็จะมี 0 0 1 1 3 3 5 5 6 6 8 8ก็ได้ครบแล้วนะครับ16 สิงหาคมนะครับได้เป็นชุดนี้นะครับ ใครมีเลขเด่นนะครับก็นำมาเน้นได้นะครับเลขดับก็นำตัดได้นะครับให้มันเหลือน้อยชุดลง ผลวันที่16 สิงหารางวัลที่1ออก9 9 4 8 6 5เลขท้าย2ตัว6 3 2ตัวบนนะครับ65อยู่ตรงนี้นะครับ6556ไม่ใช่สูตรตรงๆนะครับเป็นสูตรโต๊ดนะครับอย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ2ตัวล่าง63 36อยู่ตรงนี้นะครับ พอเข้าครบนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง ตัวอย่างต่อไปนะครับหาวันที่1กันยายน 2568 ใช้วันที่16 สิงหาคมนะครับเป็นตัวตั้ง ย้อนไป1งวดนะครับรางวัลที่1 9 9 4 8 6 5เลขท้าย2ตัว6 3 5บวก5บวก3บวก3บวก3 5บวก5ได้10นะครับ3บวก3ได้6 6บวก3ได้9 10บวก9เป็น19ใช้เลข9นะครับหลักหน่วยบวกกับเลขคงที่9บวก1คงที่ได้10ก็ใช้เลข0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก2คงที่ได้3 3บวก2คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก2คงที่ได้8ก็จะได้0 1 3 5 6 8นำทั้ง6เลขนะครับ มาวินกันเป็น2ตัวเรียงจากน้อยไปมากนะครับก็จะได้เป็นชุดนี้ 0 1 0 3 0 5 0 6 0 8 1 3 1 5 1 6 1 8 3 5 3 6 3 8 5 6 5 8 ก็6 8กันเบิ้ลนะครับข้างล่างนะครับ0 0 1 1 3 3 5 5ก็ได้ครบแล้วนะครับ1กันยายนนะครับตัวเลขก็คุ้นๆนะครับเป็นตัวเลขชุดเดิมนะครับกับงวดก่อน ไปดูผลกันนะครับวันที่1กันยายน รางวัลที่1 5 0 6 3 5 6เลขท้าย2ตัว3 1 2ตัวบนนะครับ5อยู่นี้นะครับ5 6 6 5 2ตัวล่าง3 1ตรงนี้นะครับ3 1 1 3อย่างที่บอกไปนะครับไม่ใช่สูตรตรงๆนะเป็นสูตรโต๊ดนะครับอย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นสถิตินะครับในแต่ละงวดนะครับอย่างงวดนี้นะครับ ให้ไว้คือ3 4 6 8 9 1 2ตัวบนก็4 6นะครับ2ตัวล่าง9 1ก็เข้ามาทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง งวดที่2นะครับ6 7 9 1 2 4เข้า2 4บนนะครับ2 6ล่าง งวดที่3นะครับ8 5 7 8นะครับตัวนี้ที่ออกนะครับ งวดที่3ให้เป็น7 8 0 2 3 5นะครับ2ตัวบน5 2นะครับที่เข้ามาแล้วก็2ตัวล่างเป็น50งวดที่4ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ให้ไว้นะครับ กับงวดที่5 6 5กับ6 3 5 6ก็3 1นะครับ เดี๋ยวเรามาหาของวันที่16กันยายนกันเลยนะครับจากสูตรนี้ ใช้ผลวันที่1กันยายนเป็นตัวตั้ง วันที่1 5 0 6 3 5 6เลขท้าย2ตัว3 1 6บวก6บวก1บวก1บวก6บวก6ได้12นะครับบวก1เป็น13 13บวก1 14 14บวก1ได้15ขอใช้เลข5นะครับ5บวก1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก2คงที่ได้9 9บวก2คงที่ได้11นะครับก็ใช้เฉพาะเลข1 1บวก1คงที่ได้2ก็2นะครับบวกกับ2คงที่ได้4ทวนสูตรกันอีกทีนะครับ สูตรใหม่นะครับที่ให้ไปนะครับในงวดนี้ หน่วยบนบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ เลขคงที่ก็คือบวก1บวก1บวก2บวก2บวก1บวก2ก็จะได้เป็น6เลขนี้นะครับงวดนี้6 7 9 1 2 4 นำมา6เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวเรียงจากน้อยไปมากนะครับไม่รวมเลขเบิ้ลนะครับเดี๋ยวเลขเบิ้ลเราจะไว้ข้างล่าง จะได้เป็นชุดนี้นะครับ1 2 1 4 1 6 1 7 1 9 2 4 2 6 2 7 2 9 4 6 4 7 4 9 6 7 6 9แล้วก็7 9การเบิ้ลก็ใช้6เลขนี้นะครับมาทำเลขเบิ้ลนะครับ1 1 2 2 4 4 6 6 7 7 9 9จบแล้วนะครับ16กัน สรุปนะครับเลข2ตัวนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบประจำงวดวันที่16กันยายน2568ได้เป็นชุดนี้นะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้ อยากได้สูตรไหนคอมเมนต์กันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ